กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปที่เคารพอย่างสูง และคณะกรรมการทุกท่านนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะ พวกดิฉันสรพันธ์มาจากบ้านหนองใหญ่ ตำบลหนองใหญ่ อำเภอหนองกุงศรี มามื้อนี้จะได้มาร้องสรพันธ์สามบทกลอนด้วยกัน กลอนที่หนึ่ง นมัสการ กลอนที่สอง ต้นเทียน กลอนที่สาม กลอนศีลห้า แล้วก็กลอนลาค่ะ กราบนิมนต์รับชมรับฟังได้แล้วเจ้าค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พวกข้าทั้งหลายนี้
พวกข้าทั้งหลายนี้ ใจยินดีมีศรัทธา ได้น้อมนำเอามา ได้น้อมนำเอามา ดวงมาลาและธูปเทียน ตั้งไว้ระหว่างเศียร ตั้งไว้ระหว่างเศียร ยกต้นเทียนขึ้นบูชา พร้อมด้วยดวงมาลา พร้อมด้วยดวงมาลา ขอบูชาคุณพระไตร ถวายเป็นปัจจัย ถวายเป็นปัจจัย ไทยเคยทำประจำปี ตามจ ตประเพณี ตามกิจประเพณี ธรรมเนียมมีแต่เดิมมา เทศกาลเข้าพรรษา เทศกาลเข้าพรรษา นำเทียนมาสู่อาราม มาถวายต้นเทียนงาม มาถวายต้นเทียนงามในอารามศรีวิไล ด้วยจิตอันผ่องใส ด้วยจิตอันผ่องใส ด้วยน้ำใจสามัคคี ด้วยจิตอันยินดี ด้วยจิตอันยินดี สามัคคีพร้อมเพรียงกัน พร้อมแล้วทุกสิ่งสรร พร้อมแล้วทุกสิ่งสรร พร้อมใจกันทุกทุกคน ขอน้อมถวายทาน ขอน้อมถวายทาน พระสงฆ์ท่านจงรับเถิด รับแล้วจงจำเริญ รับแล้วจงจำเริญ สรรเสริญโมทนา ขอรับเอาพรมา ขอรับเอาพรมา ทั้งสัพพาและสัพพี รับแล้วจงสุขี รับแล้วจงสุขี สวัสดีแก่ข้าเถิด สวัสดีแก่ข้าเถิด
สีลังก็คือศีล
สีลังก็คือศีล พระมุนินทร์ทรงบัญญัติ พระมุนินทร์ทรงบัญญัติ ให้พวกเราปฏิบัติ ให้พวกเราปฏิบัติ ตั้งกำจัดผู้โกธา ตั้งกำจัดผู้โกธา ปาณาไม่ให้ฆ่า ปาณาไม่ให้ฆ่า อทินนาทังกาเม อทินนาทังกาเม มุสาวาทเว มุสาวาทเว สุรา เมอย่าล่วงล้ำ สุราเมอย่าล่วงล้ำ พุทธองค์ได้ทรงห้าม พุทธองค์ได้ทรงห้าม จงทำตามยังทานอง จงทำตามยังทานอง ใครทำได้มีกลิ่นหอม ใครทำได้มีกลิ่นหอม ไปทั่วจอมจักรวาล ไปทั่วจอมจักรวาล กลิ่นหอมไปทุกด้าน กลิ่นหอมไปทุกด้าน หอมสถานไปถึงพรหม หอมสถานไปถึงพรหม เทวดาก็ชื่นชม เทวดาก็ชื่นชม พระยายมสาธุการ พระยายมสาธุการ มีศีลก็ดังฝัน มีศีลก็ดังฝัน มีสังวาลอันงามงอน มีสังวาลอันงามงอน มีพิจิตรแล้วก็จร มีพิจิตรแล้วก็จร สวมอาภรณ์เป็นเทวี สวมอาภรณ์เป็นเทวี สมเด็จพระมุนินทร์ สมเด็จพระมุนินทร์ บัญญัติศีลเป็นแก่นสาร บัญญัติศีลเป็นแก่นสาร ให้พวกเราทุกทุกท่าน ให้พวกเราทุกทุกท่าน สวมสังวาลคือศีลเทอญ สวมสังวาลคือศีลเทอญ
ละว่าโอ้น้อ ไผ
เดี๋ยวเขาประกาศให้นะลูก
พานก็ผุดผ่อง มีกลิ่นหอมโอดเอา เสมอโพแลจันทร์ หอมไปจนทั่วชั้นสวรรค์เมืองแมน อยู่ในแดนเมืองคนกะบ่จนบ่ใช่ ไปทางใดมีแต่คนยอย่องมองน้ำได้ชมเชิญ หอมไปจนทั่วชั้นแดนใต้โคน พอแต่เฮารอดพ้นจากโลกลุ่มโลกา ขึ้นไปเป็นเทพา อยู่สวรรค์แสนชั้น อัศจรรย์ใจด้วยสวยงามงามนั่นกะผ่อง ขอพ่อแม่น้อพี่น้องตรองแล้ว ให้ฮ่ำฮ้อน ให้ฮ่ำฮ้ น โอ้ยหนอ โอ้ยหนอ โอ้ โอ้ยลาหนอ
จบแล้ว ตั้งใจให้พร้อมกัน
พวกดิฉันจะขอลา เวลามาถึงแล้ว ขอลาแก้วสามประการ อาจารย์ท่านทั้งหลาย น้อมถวายคุณพระพุทธ พระธรรมที่สอนไว้ ยกมือไหว้ขออำลา พระสงฆ์ผู้เมตตา ไหว้วันทาขอลาก่อน อาจารย์ผู้สั่งสอน ประนมกรสวัสดี จำใจไปกล่าวนี้ กีดคามีคารณา ต่อท้ายด้วยวาจาเป็นภาษาพระบาลี อาจารย์ผู้ใจดี จงสุขีทุกท่านเทอญ อาจารย์ผู้ใจดี จงสุขีทุกท่าน